ข่าวจากเสี่ยวสมาร์ท ตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียน ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 รองเลขาธิการกบท.มอบนโยบายการจัดการศึกษา ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และกระแสการ disruption ให้แก่ผู้บริหารของเขตตรวจราชการที่ 12 ร้อยแก่นสารสิน วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ที่หอประชุมแสงทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ได้จัดให้มีการประชุมกลุ่มพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ 12 หรือ Cluster 12 ครั้งที่ 1/2564 โดยมีนายจักราวุธสอนโกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ประธาน Cluster 12 เป็นประธาน ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ที่ดูแลรับผิดชอบกลุ่มนโยบายและแผน และผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์จำนวน 18 เขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยมีวาระที่สำคัญคือการคัดเลือกและแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารกลุ่มพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ 12 การจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนงานของ Cluster 12 โดยก่อนเริ่มการประชุมในระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุ วงษ์จินดา รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เกียรติมอบนโยบายการจัดการศึกษา ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และกระแสการ disruption
มัน 90 คน
แก่ผู้บริหารของกลุ่มพื้นที่การศึกษาในเขตตรวจราชการที่
ทีนี้ท่านขอมา 3,000 ให้เกียรติ 270 คนนักเรียน
12 โดยผ่านการประชุมทางไกลผ่าน
นะครับก็ฝากทางผอ.กลุ่มนโยบายและแผนช่วยตรวจสอบด้วย
Zoom Meeting
ในส่วนนั้นท่านได้แล้วมันยังขาดอะไรควรจะเติมอะไรลงไปอันนี้แหละคือส่วนที่จะต้องมาของบประมาณตั้งงบประมาณประจำปี
ว่าที่ร้อยตรีดร. ธนุ วงษ์จินดา รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด
เพราะฉะนั้นท่านต้องไม่ซ้ำซ้อนกัน
-19 โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้
นะครับส่วนไหนที่เป็นหน้าที่ของโรงเรียนโรงเรียนทำอยู่แล้ว การใช้เงินอุดหนุน5 รายการเขาทำอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องตั้งงบประมาณลงไปช่วยอีก
จึงต้องมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ตามบริบทของโรงเรียนในแต่ละพื้นที่
แต่ส่วนไหนที่โรงเรียนเขาไม่มี
และกระแสการ disruption ครั้งนี้ การศึกษาจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนและมีความยืดหยุ่น ให้เข้ากับสถานการณ์ที่แปรเปลี่ยนไป โดยมิติที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันจำแนกได้ 5 มิติคือ มิติผู้เรียน มิติครูและบุคลากรทางการศึกษา มิติหลักสูตรและการเรียนรู้ที่หลากหลาย ยืดหยุ่น มิติการวัดประเมินผลยืดหยุ่น และมิติเทคโนโลยีจัดการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่มุ่งหวังของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานใน 4 มิติคือ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาสความเหลื่อมล้ำ ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ สุรชาติสารแสน ถ่ายภาพ ประภาสวินิจสิริ ข่าว